สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมโจโมอีแม็กและ รถยนต์ Suzuki Ciaz นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูการรีวิว ว่ารถยนต์คันเล็กๆ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ เป็น Eco Car แบบนี้ว่ามีมิติความกว้างความสูงขนาดไหน และ ไปดูว่าอัตราเร่งการขับขี่มันเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่เราอยากจะนำเสนอนั้นคือการเข้าออกและการเปิดปิดของประตูวันนี้ผมมาพร้อมกับนี่ครับ นี่ วันนี้เรามีแบบใหม่นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเวลาเข้ารถเข้าออก เอ๊ะรถคันเล็กๆ รถเครื่องพันสองมันเข้าออกสะดวกหรือไม่ มาดูกันครับ อ่ะมาดูนะฮะอันนี้ดู ผมวัดขนาดห้องเครื่องให้ดูนะครับ ประมาณ ความกว้างนะครับหนึ่งเมตรสี่สิบสองเซนติเมตรนะฮะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับระบบเรื่องของเทคนิคอะไรเลย เพียงแต่จะบอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ Eco Car แล้วก็ทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที นะฮะขนาดห้า speed นะครับ นะฮะก็เป็นเกียร์ยอดฮิต ซี วี ที นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น ห้า เกียร์นะฮะแล้วก็ระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบ Rack and Pinion เป็น rack ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีตัวที่จะมาเป็นปั่น มอเตอร์สำหรับปั่นเครื่องกินกำลังของเครื่องยนต์นะฮะเราใช้ rack ไฟฟ้าไปเลยนะครับ แต่เรื่องของการระบายความร้อนในอากาศที่ถูกหอบเข้ามาเนี่ยมันไม่แน่นไม่เต็มแล้วก็ความร้อนของเครื่องยนต์มันก็จะลดลงได้เร็วกว่า กว่าปกติกว่าของคนอื่นๆที่ที่ถูกอัดถูกเบียดแน่นๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าห้องเครื่องนี้กว้างขวางแล้วก็มีช่องเหลือให้มันทนได้ง่ายขึ้น และนี่อีกสิ่งหนึ่งนะฮะคอมแอร์ที่มีขนาดเล็กมากๆ เล็กจริงๆนะฮะเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะแม้ว่าจะเป็นเครื่องพันสองคอมแอร์ก็ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าถ้าตัวเท่านี้แล้วมันสามารถสู้กับอากาศร้อนของเมืองไทยได้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะฮะว่าอีโคคาร์ที่บอกว่าเครื่องยนต์เล็ก ๆ แล้วความสะดวกสบายในการขึ้นลง การนั่งนั้นมันมีความกว้างความอะไรขนาดไหน เดี๋ยวมาดูฮะมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับ จุดหนึ่งที่ต้องดูเลยนะฮะก็คือความห่างของ มือเปิดประตูกับตรงนี้นะว่ามันมีระยะเท่าไหร่ คันนี้อยู่ที่ประมาณสี่เซนครึ่ง นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าความยาวของ จากจากท้ายมือจับเนี่ยไปถึงเมื่อกี้นี้จากสี่เซนแล้วก็เพิ่มเป็นหกเซนกว่าๆเนี่ยนะครับ ก็คือมันก็จะไปบอกถึงว่าการเปิดประตูนะครับ ของประตูหลังและประตูหน้า ถ้าหากว่ามีการเปิดขึ้นลงพร้อมกันนะครับ การขึ้นลงมันจะสะดวกแค่ไหนนะฮะอ่านะฮะแล้วก็ผลจากการวัดเมื่อกี้นี้นะฮะมันก็จะเกิดผลอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเกิดมีการเปิดประตูหลัง แล้วมีคนขึ้น ปุ๊บประตูหลังก็จะเปิดได้กว้างขึ้น ในขณะที่เปิดประตูหน้าปุ๊บ ถ้าเปิดประตูหน้าไม่ได้กว้างนะฮะประตูหลังเนี่ยถ้ามันวัดไม่ได้ไม่เยอะมุมตรงนี้มันจะแคบ นะฮะแต่ตอนนี้ประตูนี้กว้างทั้งสองบาน นะครับ เป็นรถอีโคคาร์ที่เปิดประตูได้กว้างทั้งสองบานเพราะฉะนั้นไม่มีผลของการขึ้นคนหน้าและคนหลังนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าความกว้างของประตู เวลาเปิดสุดนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะฮะถือว่าเป็นประตูที่เปิดกว้างขึ้นลงได้สะดวกนะฮะเข้าออกจากรถได้ง่ายมาดูช่องนี้ด้วยสูงที่สุด อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าเซนและกว้างสุดนะครับถ้าเรามุดเข้ารถมา กว้างสุดหกสิบเก้าเซนติเมตรนะฮะก็ เข้าออกได้สะดวกนะส่วนประตูหลังนะครับเวลาเปิดกว้างสุดนะฮะนี่ครับหนึ่งเมตรยี่สิบสี่เซนติเมตรกว้างกว่าประตูหน้านะครับหมายความว่า ประตูหลังเนี่ยเปิดได้กว้างกว่านะฮะเพราะว่ามุมที่นี้ไม่กว้างขึ้นแล้วก็มันก็จะเข้าออกสะดวกขึ้นนะเรามาดูความสูงนะครับความสูงของการมุดเข้าในรถอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เซนซึ่งกว้างกว่าคนที่นั่งเข้าผู้โดยสารที่อยู่ตอนหน้านะฮะความสูงของเบาะนะครับ นวมที่มีความนุ่มนะฮะ ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนติเมตรนะครับเพราะว่านุ่มนั่งสบายแม้จะเป็นรถเล็กๆแต่ว่าประตูนั้นเข้าออกสะดวกและกว้างขวางอีกมุมหนึ่งนะฮะที่ที่บอกว่าเวลาเราขึ้นลงรถนะครับ ก็ต้องก้าวขึ้นมาประมาณ สามสิบกว่าเซนเกือบสี่สิบเซนนะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเซนก็เวลาก้าวขึ้นยกขาขึ้นเพราะฉะนั้น ช่องความสูงทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่เท่านี้อุโมงค์นี้ยกขาขึ้นนิดนึงก็ ไม่ถือว่าเกะกะอะไรนะครับส่วนความลึกนะครับของห้องโดยสารที่อยู่ด้านหลังช่องเก็บสัมภาระเนี่ย ลึกสุดคือเก้าสิบหกเซนติเมตรนะฮะ และ กว้างสุด ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับคือหนึ่งร้อย หนึ่งเซนติเมตร นะฮะ แล้วก็ เราจะดูว่าวัตถุที่จะใส่เข้าไปกว้างสุดคือหนึ่งเมตร และใหญ่สุดคือ สี่สิบกว่าเซนไม่เกินห้าสิบเซนเพราะฉะนั้นห้าสิบคูณหนึ่งเมตรยัดเข้าได้ แล้วก็กล่องที่จะใส่เข้าไปยาวไม่เกินเก้าสิบหกเซนก็จะใส่เข้าไปในนี้ได้นะครับแต่ส่วนข้างในเนี่ยภายซ้ายมาขวาข้างในจริงๆ กว้างสุดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรนะฮะแต่เมื่อกี้นี้เราคิดแค่เป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะครับหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วก็ลึกเก้าสิบหกนะครับ และฝาท้ายนะครับเวลาเราเปิดขึ้นมากว้างสุดก็อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาเนี่ยเปิดขึ้นไปสุดคือเก้าสิบเก้า ก็คือใกล้เคียงกับตรงนี้ นะฮะกับมุมตรงนี้เลยนะครับที่เปิดเพื่อเก็บของสัมภาระนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าเวลาเราวัดหาอัตราเร่งนั้น เราไม่ได้มั่วนะฮะนี่คือ Q-Star นะครับ ไม่ใช่แอปอย่างเดียวต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับใครที่เชื่อพี่โอหลอกใช้ไม่ได้นะครับแอปอย่างเดียวต้องมีตัวนี้ที่สำคัญเลยตัวนี้ครับ ที่จะตัวหาอัตราเร่งเดี๋ยวเราไปดูฮะว่า Suzuki Ciaz นั้นเวลาขับแล้วอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเป็นอย่างไรศูนย์ถึงสี่ร้อยสองเมตรเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวขับแบบ ศูนย์ถึงแปดร้อยเมตรเราจะได้ความเร็ว speed อยู่ที่เท่าไหร่ไปดูกันครับ นี่เป็นช่วงขาอัตราเร่งครับแบบ สี่ร้อยสองเมตรนะครับก็มาดูครับว่าตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Suzuki Ciaz เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ นั่งสามคนพร้อมสัมภาระนะฮะ สี่ร้อยสองเมตรครับเวลา quarter mile โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วจะร้อยแล้ว เอาอีกแล้ว ศูนย์ถึงแปดร้อยเมตรนะครับว่า top speed speed ของตรงแปดร้อยเมตรอยู่ที่เท่าไหร่
ก่อน
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ลา
ใช่
ข้ามไป
ข้ามไปแล้วเดี๋ยวยกก่อนก็ได้
ครับก็เราได้มาทดลองขับ นะฮะบนทางด่วนเส้นบางปะอินนะครับ ก็ได้ทราบถึงสมรรถนะและอัตราเร่งของ รถยนต์ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับถึงแม้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะ แล้วก็ ดูจะเป็นหน่อมแนมโดยบุคลิกนะครับแต่
อ่า
พิษสงนั้นร้ายเหลือมากนะครับ
อ่า
ขับมา top speed นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ทะลุเพดานหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ไปอีกเท่าไหร่เนี่ยไหลอีกเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ตอบไม่ได้พอได้เท่านี้นะครับพอวัดได้ก็แค่นี้ก็ยกแล้วพอเครื่องแค่
อ่า
หนึ่งพันสองร้อย เอง
อ่า
ส่วนช่วงล่างนะในขณะที่ขับเร็วขนาดนั้นก็ ถือว่า ถือว่าดีเลยนะถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าในในช่วงรอบต้นมันก็นุ่มๆหน่อมแนมหน่อมแนมสบายนั่งสบาย ความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบก็ยังอยู่นะครับส่วนพวงมาลัยนั้นเป็นระบบ Electric Power นะครับเป็น Steering Electric Power ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
คือร้อยแปดสิบเนี่ยไม่ได้ร้อยแปดสิบที่ไมล์อย่างเดียว
ก็ อ่าไมไมเนี่ยเกินไมเนี่ยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วแต่ว่าจาก
ร้อยแปดสิบที่
จี พี เอส นะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสองเราก็
อ่า
ยกคันเร่งนะฮะ
อ่า
อันนี้ช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่า firm ในระดับหนึ่งขับเร็วก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ขับช้าๆก็นุ่มสบายฮะแต่ถ้าเร็วกว่านี้มันคงไม่ firm เหมือนรถที่มันทำมาเพื่อขับเร็วๆ
อ่า
ก็ถือว่า ผ่านในเรื่องของ top speed แล้วก็นั่งสบายส่วนพวงมาลัยเนี่ยที่เป็น power ตัวเนี้ย พอเป็น electric power เนี่ยแตกต่างกับที่เป็นไฮดรอลิก นะครับไฮดรอลิกก็อาจจะ ให้ความ smooth แล้วก็ feeling ที่คุ้นเคยมากกว่า แต่พอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มีหลายๆรุ่นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำขึ้นมากขึ้นแล้ว ก็อาจจะ feeling อาจจะไม่เหมือนกันแต่การใช้งานได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้ได้ได้จากตรงตัวนี้ก็คือ มันจะไม่กินกำลังของเครื่องยนต์ครับ เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้าเข้าไปทำงานนะฮะก็เลย ก็เลย ไม่กินกำลัง เพราะฉะนั้นทำให้รถเนี่ยมันวิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น อ่านะฮะส่วนในเรื่องของ ระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ ไม่แพ้กับรถรถที่อยู่ใน เลเวลที่สูงขึ้นไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะฮะ ควบคุม วิทยุนะครับ แล้วก็ ทำงานร่วมกับหน้าจอ touch screen แบบ เจ็ด นิ้วนะฮะ ก็สามารถควบคุมได้ใช้ Apple CarPlay ได้ Android ได้นะครับ แอร์ก็กึ่งนะ หน้าจอเป็นดิจิตอลแต่ว่าไม่ใช่ auto นะครับ ก็ ก็จะเป็นแบบหมุนปรับแบบนี้
ยู เอส บี อะไรก็
อ่าพอร์ตยู
ครบ
เอส บี ต่างๆ นี้มีนะฮะ แล้วก็ตัว
แอร์หลังก็มีพี่
ใช่รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็น ซี เอส อาร์ เอส ก็จะเป็นตัวท็อปแล้วก็มีแอร์หลัง แอร์แบ็กนะฮะ ซ้ายขวาด้านข้างเพียบนะครับเอามี Navigator ด้วยนะครับอ่ามี Navigator ด้วย นะฮะแล้วก็โทรศัพท์ก็สามารถ รับและพูดคุยผ่าน speaker ได้เลย นะครับแอร์ก็เย็นดีนะ เมื่อกี้นี้เราถ่ายให้ดูคอมแอร์นะครับ คอมแอร์ลูกเล็กมาก ลมออกแรงดี สู้ได้สู้กับสภาวะอากาศแบบนี้ได้ สรุปว่า Suzuki Ciaz คันนี้ผมว่าเป็นเป็น เป็นอีโคคาร์ที่ กว้างขวาง
อ่ะ อ่า
นั่งสบายนะครับ
มาแรง
เครื่องยนต์ใช้ได้และประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ อัตราเร่งแซงก็ดูจากตัวเลขที่เรามีไม่ว่าจะเป็นศูนย์ถึงร้อยนะฮะที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ศูนย์ถึงสี่ร้อย เมตร แบบเวลาแบบ quarter mile นะครับ แล้วก็ top speed
อ่า
รวมไปถึง
แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ
แปดสิบ อัตราเร่งแซง แปดสิบ ถึงร้อย ร้อยถึงร้อยยี่สิบ นี่นะฮะก็เป็นตัวเลขที่ขึ้นให้ดูอยู่ขณะนี้ก็ถือว่า เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือ Suzuki Ciaz อาร์ เอส ที่เราได้นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะยังไงก็ฝากติดตาม นะครับฝากติดตามโมอีแม็ก แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็เราจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ